4ประโยคที่สำคัญนะคะ ถ้าคุณต้องการที่จะให้อภัยตัวเองหรือสื่อสารกับจิตใต้สำนึกของคุณนะคะ วันนี้นะคะ เวลาที่เราทำผิดมากมายในอดีต เราตอกย้ำตัวเอง เราตีเฆี่ยนตัวเอง หรือเรากล่าวโทษตัวเองหลาย ๆ ครั้ง แล้วเรารู้สึกผิดใช่ไหมคะ วันนี้นะคะจะนำ4ประโยคทองที่จะทำให้คุณนั้นรู้สึกดีและสื่อสารกับจิตใต้สำนึกของคุณนะคะ เพราะในจิตใต้สำนึกของเรานั้น มันเปรียบเสมือนมีเด็กวัย 5 ขวบนั้นอยู่ในร่างกายเรา เขาต้องการการพูดคุยการชื่นชมที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้น4ประโยคนี้มันจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้น ถ้าเกิดว่าเราเคยทำผิดพลาด หรือเราทำดีแล้วนะคะ เราก็ทำดีต่อไป4ประโยคที่ว่านั้นนะคะก็คือว่า 1 ก็คือว่าฉันขอโทษค่ะ ฉันขอโทษนี่ก็คือเรากำลังสื่อสารกับจิตใต้สำนึกว่าในอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่ดีหรือไม่ดี เราขอโทษด้วยที่เราคิดทำถูกหรือไม่ถูกบ้าง นั่นก็คือสิ่งแรกประโยคแรกก็คือ I'm sorry แล้วก็ประโยคที่2ก็คือได้โปรดให้อภัยฉัน please forgive me ก็คือได้โปรดให้อภัยฉันนะในสิ่งที่ฉันได้เคยทำไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีหรือเรื่องที่ไม่ดี ได้โปรดให้อภัยฉันด้วย 3 นะคะ 1 ก็คือ I'm sorry 2 please forgive me 3 I'm thank you ค่ะ ก็คือเรื่องของการที่คุณจะต้องขอบคุณเขาในจิตใต้สำนึกว่าคุณได้รู้สึกขอบคุณ แล้วก็ 4 ค่ะ ประโยคสุดท้ายนะคะ I love you ค่ะ เพราะคำว่า I love you ฉันรักเธอนะจิตใต้สำนึก หรือคุณจะตั้งเป็นชื่อเล่นของคุณก็ได้นะคะ ในประโยค หรือในคำพูดที่คุณพูดกล่าวไป 4 ประโยคนะคะ ที่คุณสื่อสารกับจิตใต้สำนึกเพื่อที่คุณจะได้ให้อภัยตัวเองและก็ไปต่อในเรื่องราวต่างๆนะคะ อย่าลืมนะคะ 4 ประโยคนี้จะทำให้คุณรู้สึกดีและไปต่อได้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ